เป็นไงบ้างคะสงกรานต์ปีนี้เจ๊เสียดายนะฉันกลัวน้ำอ่ะจะถึงประเทศสงกรานต์แย่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นเกมก็ได้เนาะ โอเคแล้วถามว่าเกมที่ผมจะเล่นนี่คือเกมอะไรเหรอแน่นอนนะต้องเกมวันสงกรานต์แน่ๆและเกมนั้นก็คือ อ่า
โอวีไงล่ะท่านผู้ชม <laughs> แน่นอนนะว่าวันนี้ วันสงกรานต์ใช่ตีสาม <laughs> พุ่งโอเคมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ
และข้อเสียต่างกัน
อืม มันก็เอาเหมือนกัน ทาร่าไปกลางแล้ว ถ้ากับว่าเราเคลียร์เลยสบาย ใช่สบาย แต่ทาร่าก็มา ถ้าทาร่ามาจริงก็ตามแล้วน่ะเราคงไม่ทันประตูคงเล่นไม่ทันแล้ว โอเคปะ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
โอ้โห ตกใจฮะตกใจจู่ๆเป็ดเข้ามา มังกรไปแล้ว เราไปล่าง เดี๋ยวเราเดินหน้าไปล่างดีกว่าแอบพุ่มนี่ก่อนเนี่ยพุ่มนี่ก่อนเชื่อดิทาร่ามาได้ไงมาเจอ ลัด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 ได้ไปไปหนีเออไปหนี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 
Why are you running? Why are you running?
ช่วยคอยแน่ช่วยด้วย เออ ไอ้มีคนมาช่วยแล้ว มังกรตึงๆฮะลัดได้ ดีนะมันไม่สู้เราจากไหน โอเคป้อมกลางได้ป้อมกลางได้ผมว่าป้อมกลางได้ จะบอกนะเออมันเล่นไปดิไปไปถอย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  เขาสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้อยู่ อะไรเนี่ยแล้วใกล้จะบุกอะไรฮะฮะ เลือดเลือดไหมล่ะ วัดเลือดไหมล่ะพวก วัดเลือดไหมล่ะโอ้โอ้ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ มาเดมาเด ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ มีคนมาไหมอ่ะ จะแยกคลิปเออมีคนมา พอดีเด้เลย เราเพิ่งออกเกาะไฟไปใช่ไหมเออก็ดีแป๊บนึงเอารถฐานะแล้วก็รถฟูดาวรถฐานะแล้วกัน ย้อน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  ย้อนใต้ ใต้ โอ้ทาร่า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 ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเค ไหวก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคถอยก่อนเฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ อืมเรียบร้อยหนึ่งคิวโอ้โหโหแรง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 โอ้ยตาย ยกตีแน่ๆจังหวะนี้ อ่าเพราะว่าตาย มาเป็นคนมาช่วยแล้วอ้าวเฮ้ยโอเค เอาบุกเดี๋ยวบุกเราสวน ไปอาตีไปเลยจ้า เอ่ออย่าบอกนะว่าผมมาช้าไป เอาสิมาเลยมาฮึบเออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ก็แรงเกิน เลี้ยวเลี้ยวปล่อย carry เลยจ้ะ โอ้โหสี่คน ไป โอ้ไม่น่าทำเลยไม่น่าทำเลยถอยก่อน ตาย อะไรอะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ อะไรอะถอยก่อนถอยก่อนโลภมากไม่ได้พวกโลภมากไม่ได้เอาคลิปก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหย้อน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 อะไรย้อนอะไรย้อนอะไรย้อนโว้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 เยอะ เรียบร้อย double kill เป็นไง โอ้เอเลนดอร์โดนไปได้ไหมอ่ะ ออกลาดเขาเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้อะไรเดียอะไรเนี่ยอะไรเดียอะไรเนี่ย ประตูไม่เล่นละ โอเคมาไวไปไวแฮะพอดีย้อน ดีย้อนโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ย เรียบร้อย กี่นาทีในคลิปเนี่ยฮะ